สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ติดตามข่าวในพระราชสำนักประจำวันจันทร์ที่ 1 พฤษภาคม 2566 ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเคียงคู่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ในการบำบัดทุกข์และบำรุงสุขแก่ประชาชนทุกหมู่เหล่าอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้เพื่อให้ทุกคนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
1 พฤษภาคม พุทธศักราช 2562 นับเป็นวันสำคัญวันหนึ่ง ด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม สถาปนาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ซึ่งพระยศในขณะนั้น คือพลเอกหญิงสุธิดาวชิราลงกรณ อยุธยา เป็นสมเด็จพระราชินีสุธิดา ทรงดำรงตำแหน่งพระอิสริยยศ ฐานันดรศักดิ์แห่งพระราชวงศ์ โดยมีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงลงพระนามาภิไธยในฐานะทรงเป็นสักขีพยาน จากนั้นวันที่ 4 พฤษภาคม พุทธศักราช 2562 วันที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์โดยสมบูรณ์ ในพระราชพิธีบรมราชาภิเษก พุทธศักราช 2562 ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม สถาปนาสมเด็จพระราชินีสุธิดา ขึ้นเป็นสมเด็จพระนางเจ้าสุธิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี ตามราชประเพณี
จึงมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ประกาศสถาปนา เฉลิมพระเกียรติยศ สมเด็จพระราชินีสุทิดา ขึ้นเป็น สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี ให้มีพระเกียรติยศสมบูรณ์ตามราชประเพณีดังกล่าวนั้นจงทุกประการ
นับจากนั้นทั้งสองพระองค์ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติทรงเอาพระราชหฤทัยใส่ในการดูแลทุกสุขของอาณาประชาราษฎร์โดยเฉพาะสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ที่เป็นมหาวิกฤตไปทั่วโลกไม่เว้นแม้แต่ประเทศไทย ตั้งแต่ปี 2563 เป็นต้นมา ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคอย่างใกล้ชิด และทรงรับเป็นพระราชภารกิจสำคัญในการแก้ไขปัญหาเพื่อช่วยเหลือประชาชนทุกหมู่เหล่าทั้งการพระราชทานเครื่องมือแพทย์และอุปกรณ์ที่จำเป็นเร่งด่วนต่อการรักษาผู้ป่วยในประเทศนับล้านคน พระราชทานอาหารเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในการดำรงชีวิต พระราชทานอาชีพเพื่อสร้างรายได้รวมถึงพระราชทานกำลังใจแก่แพทย์ตลอดจนเจ้าหน้าที่ให้เข้มแข็ง ปัจจุบันแม้ว่าสถานการณ์โควิด -19 ได้คลี่คลายลงแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินียังคงดูแลทุกสุขของราษฎรที่เดือดร้อนในทุกด้านทั้งได้พระราชทานโครงการต่างๆเพื่อช่วยเหลือราษฎรที่เดือดร้อนที่สำคัญทรงสืบสานรักษาและต่อยอดทุกโครงการที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพระราชทานไว้ ทั้งนี้เพื่อสร้างประโยชน์สุขแก่ปวงชนชาวไทยตลอดไป
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา 9 นาฬิกาสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินเป็นการส่วนพระองค์ไปทรงเปิดโรงเรียน The Food School Bangkok โดยกลุ่มดุสิตธานีและพันธมิตรผู้ร่วมลงทุนร่วมกันจัดตั้งขึ้นเป็นโรงเรียนสอนประกอบอาหารนานาชาติและศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการด้านอาหารและเครื่องดื่มหลักสูตรการประกอบอาหารรวบรวมจากสถาบันสอนการประกอบอาหารระดับโลกได้แก่ วิทยาลัยดุสิตธานีประเทศไทยสถาบันประกอบอาหารอัลมาประเทศอิตาลีและสถาบันประกอบอาหารสุจิประเทศญี่ปุ่น ในการนี้ทอดพระเนตรกิจกรรมการเรียนการสอนในห้องต่างๆอาทิ ห้องปลูกผัก ครัวเบเกอรี่และขนมอบ ห้องครัวเอามา ห้องสาธิตการทำอาหารอิตาเลียน ห้องครัวสุจิ เป็นห้องอาหารญี่ปุ่น ห้องทำช็อกโกแลต ห้องครัวไทย ห้องทดลองสูตร ทดลองขาย food startup สำหรับการเรียนการสอน แบ่งออกเป็น 3 ส่วนหลักได้แก่ ส่วนที่ 1 หลักสูตรการเรียนการสอน มีรูปแบบการเรียนแบบผสมผสาน โดยเรียนที่โรงเรียนเป็นหลัก และสามารถทบทวนเนื้อหาต่างๆ ผ่านวิดีโอปฏิบัติการในครัวรูปแบบออนไลน์ ส่วนที่ 2 ห้องปฏิบัติการครัวทดลอง มีอุปกรณ์เครื่องครัวที่ทันสมัย คำนึงถึงความปลอดภัย สุขอนามัย และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ส่วนที่ 3 พื้นที่บ่มเพาะผู้ประกอบการ ประกอบด้วยพื้นที่ครัว พื้นที่ทดลองขาย พร้อมบริการพี่เลี้ยงจากเชฟ และผู้ประกอบการธุรกิจชั้นนำที่คอยให้คำปรึกษาเรื่องการดำเนินธุรกิจ โดยโรงเรียนเริ่มเปิดสอนตั้งแต่เดือนตุลาคม 2565 มีนักเรียนที่สำเร็จการศึกษาหลักสูตรระดับต้นรุ่นแรกเมื่อเดือนเมษายน 2566 จำนวน 30 คน ต่อมาเวลา 10 นาฬิกา เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาเขตปทุมวัน ทรงเปิดการแข่งขันภูมิศาสตร์โอลิมปิกระดับชาติครั้งที่ 5 ประจำปี 2566 เฉลิมพระเกียรติในวาระ 100 ปี วันประสูติ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ซึ่งมูลนิธิส่งเสริมโอลิมปิกวิชาการ และพัฒนามาตรฐานวิทยาศาสตร์ศึกษาในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์หรือสอวน ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาจัดขึ้นเพื่อเปิดโอกาสให้นักเรียนที่สนใจ มีความรู้ความสามารถในวิชาภูมิศาสตร์ได้ทดสอบความรู้ ฝึกประสบการณ์ในการแข่งขัน และยังเป็นการเตรียมความพร้อมในการเป็นผู้แทนประเทศไทยไปร่วมการแข่งขันภูมิศาสตร์โอลิมปิกระดับนานาชาติในปี 2566 ซึ่งจัดขึ้นที่เมืองบันดุง สาธารณรัฐอินโดนีเซีย การแข่งขันภูมิศาสตร์โอลิมปิกระดับชาติครั้งที่ 5 นี้ มีนักเรียนตัวแทนจากทุกศูนย์ภูมิศาสตร์โอลิมปิกทั่วประเทศ 15 ศูนย์ ประกอบด้วย ศูนย์โรงเรียน 8 ศูนย์ ศูนย์มหาวิทยาลัย 7 ศูนย์ รวมผู้เข้าแข่งขันทั้งสิ้น 103 คน อาจารย์หัวหน้าทีม และรองหัวหน้าทีม 32 คน มีคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิเป็นคณะกรรมการจัดการสอบ และตัดสินผลการแข่งขันภูมิศาสตร์โอลิมปิกระดับชาติ โดยมีการจัดสอบที่อ้างอิงให้สอดคล้อง และใช้หลักเกณฑ์เช่นเดียวกับการแข่งขันภูมิศาสตร์โอลิมปิกระดับนานาชาติ คือการใช้เวลาในการสอบ 3 วันใน 3 หัวข้อเรื่องได้แก่ ภูมิศาสตร์กายภาพ ภูมิศาสตร์มนุษย์ และภูมิศาสตร์เทคนิค จัดสอบทั้งในรูปแบบข้อเขียน การสอบภาคสนาม และการสอบแบบมัลติมีเดีย ทั้งนี้กำหนดให้โจทย์ในข้อสอบและการตอบข้อสอบเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมของนักเรียนที่จะเป็นผู้แทนประเทศไทยไปแข่งขันในระดับนานาชาติต่อไป
สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงงานทางสัตวแพทย์เพื่อรักษาอาการเจ็บป่วยให้กับสุนัข วันนี้เวลา 7:58 น.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปยังโรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ณทิพย์พิมานอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา ทรงงานด้านสัตวแพทย์ร่วมกับสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ภายใต้โครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานเป็นวันที่2ในการนี้ทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์ให้กับสุนัขและแมวโดยการให้ยานำสลบผ่านทางหลอดเลือดพร้อมกับทรงติดตามเฝ้าระวังสัญญาณชีพตลอดการผ่าตัดเพื่อทรงประเมินความปลอดภัยรวมทั้งให้การดูแลสัตว์ป่วยตั้งแต่ก่อนเริ่มการผ่าตัดจนถึงหลังเสร็จสิ้นการผ่าตัด ทั้งนี้โรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ณทิพย์พิมานเป็นโรงพยาบาลสัตว์ที่มีศักยภาพสามารถให้บริการการรักษาโรคเฉพาะทางและสัตว์ป่วยในภาวะวิกฤตอย่างการผ่าตัดศัลยกรรมกระดูกได้อย่างทันท่วงที สำหรับวันนี้มีสุนัขของประชาชนในพื้นที่และสุนัขจากศูนย์พักพิงสัตว์เลี้ยงไร้บ้านนครชัยบุรินทร์เข้ารับการผ่าตัดทำหมันและผ่าตัดรักษาอาการนิ่วในกระเพาะปัสสาวะรวม7ตัว นอกจากนี้ได้ทำการผ่าตัดศัลยกรรมกระดูกให้กับแมวที่กระดูกขาหลังซ้ายหักจากอุบัติเหตุ1ตัวซึ่งอาการกระดูกหักในสัตว์ส่วนใหญ่เกิดที่ขาหางนิ้วเท้ารักษาได้ด้วยการดามเฝือกและผ่าตัด นอกจากนี้โรงพยาบาลยังดำเนินงานสนองพระดำริในนามมูลนิธิทิพย์พิมานเพื่อสัตว์ป่วยและสัตว์ไร้ที่พึ่งในพระอุปถัมภ์โดยรับบริจาคเพื่อช่วยแบ่งเบาค่ารักษาพยาบาลแก่สัตว์ป่วยไร้ที่พึ่งของศูนย์พักพิงสัตว์เลี้ยงไร้บ้านนครชัยบุรินทร์และสัตว์ป่วยอนาถาที่ประชาชนนำมารักษากับโรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ทั้ง5แห่ง ทั้งนี้ขอเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคเงินสมทบทุนผ่านธนาคารกรุงเทพสาขามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เลขที่บัญชี 043-730-4900 ชื่อบัญชีมูลนิธิทิพย์พิมานเพื่อสัตว์ป่วยและสัตว์ไร้ที่พึ่งในพระอุปถัมภ์หรือบริจาคผ่านโครงการปันบุญธนาคาร TMB ธนชาติโทร 1428
องคมนตรีเชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบวาตภัยในพื้นที่จังหวัดหนองบัวลำพู วันนี้ที่ว่าการอำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำพูพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายอำพลกิติอำพลองคมนตรีไปติดตามการแก้ไขสถานการณ์การเกิดวาตภัยและการช่วยเหลือราษฎรที่ประสบวาตภัยในพื้นที่จังหวัดหนองบัวลำพู จากนั้นองคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวน 414 ถุงมอบแก่ผู้ประสบวาตภัยในพื้นที่โดยมีผู้ราชการจังหวัดและนายอำเภอเป็นตัวแทนรับมอบก่อนเชิญไปมอบแก่ราษฎรเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นและเป็นขวัญกำลังใจ จากนั้นองคมนตรีลงพื้นที่เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ผู้ประสบวาตภัยในพื้นที่ตำบลโนนสังอำเภอโนนสังจำนวน 5 ครอบครัวพร้อมกับเชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวให้รับทราบยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ทั้งนี้จังหวัดหนองบัวลำพูถูกผลกระทบจากเหตุวาตภัยตั้งแต่วันที่ 25 มีนาคมถึง 23 เมษายน ราษฎรเดือดร้อน 1,051 ครัวเรือนใน 5 อำเภอซึ่งทางจังหวัดเร่งสำรวจและให้ความช่วยเหลือในเบื้องต้นแล้ว
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะ คุณธนสรอมาตยกุลดิฉันปิยณีเทียมอมพรสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ